อ่ะ คำถามดีกว่า
ครับ
เขาถามว่าสวัสดีอาจารย์ประภาสและพี่เบิร์ตครับผมมี2 คำถามครับ
สวัสดีครับ
1เวลาผมซื้อหุ้นแล้วราคาหุ้นลงไป และผมรู้สึกมีความสบายใจแต่พอหุ้นเขียวผมรู้สึกไม่สบายใจและกลัวมันแปลกไหมครับ
อ๋อ
2 เวลาหุ้นในพอร์ตตัวเองเขียวแล้วผมมาประเมินมูลค่าหุ้นอ่ะงั้นคำถามแรกก่อนดีกว่า
<laughs>
แปลกไหม
แปลกไหมเหรอ
หุ้นลงแล้วสบายใจ
ไม่แปลกหรอกไม่แปลกหรอกไม่แปลกหรอก เป็นแต่ว่าเป็นความคิดที่เป็นไปได้ความรู้สึกที่เป็นไปได้
หุ้นเขียว
คือบางทีลงแล้วก็อาจจะไม่คืออย่างงี้เบิร์ตมันมีหลาย factor ครับเบิร์ตไอ้ลงเนี่ยแล้วยังสบายใจเนี่ยต้องถามว่าลงกี่เปอร์เซ็นต์ <chuckles> ต้องถามว่าลงกี่เปอร์เซ็นต์เออนะบางทีถ้าลง5%
<laughs> อืม
10%เงี้ยยังสบายใจอยู่เนี่ยไม่แปลกเลยแต่ต้องถามว่าถ้ามันลงไป50%
อา
60% 80% เนี่ยรู้สึกยังไงเออนะ
<chuckles> อืม
<clears throat> เพราะว่าหุ้น เวลาที่เราลงทุนไปเยอะๆอะเบิร์ต โอกาสมันเป็นไปได้เป็นไปได้ที่เราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเป็นไปได้อยู่แล้วทุกคนเจอได้หมดทุกคนเจอได้หมดเออนะครับแล้วค่อยมาถังกันอีกทีว่าลงไป
อืม อืม
50% ขึ้นไปแล้วเรารู้สึกยังไงนะครับนี่ข้อที่1นะครับ ข้อที่2เนี่ยนะครับ ขึ้นไปแล้วกังวลเนี่ยอันนี้ก็ไม่แปลก
อืม
ที่ขึ้นแล้วกังวลเนี่ยเป็นเพราะว่าเรากังวลอาจจะกังวลหลายๆหลายๆเหตุผลนะเบิร์ตอันนี้อาจจะเบิร์ตอาจจะไม่ได้อ่านคำถามต่อนะก็เลยไม่รู้ว่ากังวลแบบไหนนะครับไม่รู้เขาบอกหรือเปล่านะครับ
อางั้นลองอ่านเลยก็ได้อะ
ได้ครับ
2เวลาหุ้นพอร์ตในพอร์ตตัวเองเขียวแล้วผมมาประเมินมูลค่าหุ้นแต่วันนั้นยังต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ผมประเมินได้แต่ผมไม่กล้าซื้อได้แต่มอง
โอเค เออ เออ
ได้แต่มองคนตัวนั้นขึ้นไปเรื่อยๆหุ้นตัวนั้นขึ้นไปเรื่อยๆผมควรแก้ไขยังไงและดูจากอะไรครับ
โอเค
อ๋อพอของตัวเองเขียวก็มาประเมินมูลค่า
ครับผม
แต่ก็ยังต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง
จริงๆ เข้าใจแล้วคืออย่างงี้พี่มีเหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ฟัง เนี่ยที่ว่าตอบคำถามนี้โอเคเปล่าตอบคำถามนี้
อืม
มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเอ๊ยจริงๆเอ่ยได้นะเพราะมันก็ผ่านมาแล้วนี่หว่า <chuckles> ลืมไปเออก็กังวลไปนะครับชื่อว่า
อืม
ATP30
อืม
ATP30 ATP30 เนี่ยนะครับตอนนั้นน่ะพี่ประเมินมูลค่าหุ้นไว้นะแล้วก็ซื้อตั้งแต่แบบ80-90 ตังค์ประมาณนี้เลยเบิร์ตนะ
อืม
80-90 ตังค์บาทหนึ่งก็ยังซื้อเบิร์ตนี่เห็นไหมให้เห็นภาพนะว่าราคาหุ้นขึ้นตลอดสังเกตไหมสังเกตไหม บาทหนึ่งก็ยังซื้อบาท10ก็ยังซื้อบาท20บาท30บาท40บาท50ก็ยังซื้ออยู่เลย ให้เห็นภาพนะว่าราคาหุ้นมันขึ้นจาก80สตางค์มาเป็นบาท50เนี่ยเกือบเด้งแล้วนะ
อืม
เกือบเด้งหนึ่งแล้วนะยังซื้ออยู่เลย
อืม
เห็นภาพเปล่ายังซื้ออยู่เลย
อืม
เนี่ยถ้าเทียบเคสนี้ตอบคำถามนี้เลยนะ ใช่ไหมครับทีนี้เป็นอย่างนี้ เหตุผลเนี่ยนะครับที่ยังซื้ออยู่เนี่ยนะครับเหตุผลกับที่น้องเนี่ยกังวลไม่กล้าซื้อเพราะอะไร คำตอบง่ายมาก
อืม
ข้อที่1มีหลายข้อนะข้อที่1นะครับ เพราะเราเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจ valuation เรา
อืม
ถูกไหม ถ้าเรามั่นใจว่าต่อให้ราคามันขึ้นมาเยอะแล้ว valuation ยังอยู่อีกไกลคำถามเราจะซื้อเพิ่มไหม เคส ATP 30เนี่ยพี่ซื้อแต่80ตังค์จนถึงบาท50นะซึ่งนั่นแปลว่าราคาหุ้นขึ้นมาเด้งหนึ่งแล้วนะยังซื้ออยู่เลย เพราะพี่มองเห็นว่า fair price เนี่ยมันประมาณ2.50 บาทถึง2.70 บาท
อืม
เห็นไหมยังบาท50ยังซื้อได้ไหมโอ้โห upside อีกตั้งบาทหนึ่งอ่ะอีกตั้ง 66% อ่ะทำไมจะซื้อไม่ได้
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
เห็นภาพไหมแล้วพี่ก็มั่นใจ
อืม
valuation ตัวเองมากๆ get ปะ
อืม
นี่เหตุผลที่1นะครับเหตุผลข้อที่2เนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะวิเคราะห์เรียกว่า risk reward ratio เสมอ risk reward ratio เสมอก็แปลว่าเราต้องมองครับว่าทุกครั้งที่ราคาหุ้นมันขึ้นไปใช่ไหมเบิร์ตมันจะเปิด downside risk เพิ่มขึ้นเสมอถูกต้องไหม
อืม
มันจะเปิด downside เพิ่มให้มันกว้างขึ้นเสมอจริงไหมฮะไอตอนเราซื้อตอนแรกอะ downside มันจะต่ำจริงถูกต้องไหมแต่ทุกครั้งที่ราคาหุ้นมันขึ้นเนี่ยมันจะเปิด downside เพิ่มจริงไหมฮะ วิธีการคำนวณครับว่าระหว่าง downside ที่เปิดกว้างกับ upside เนี่ยมันคุ้มค่ากันไหม
อืม
มันคุ้มค่ากันไหมนะครับ RRR ที่สายเทคนิคเขาเคยพูดกันนั่นแหละนะเช่น RRR 3 เท่า1 ต่อ 3ก็แปลว่า downside อ่ะ1ส่วน upside 3ส่วนอย่างเงี้ย เขาก็ตัดสินใจซื้อกันแล้วโดยธรรมชาติมนุษย์อะเบิร์ตพี่ว่าประมาณตัวเลขประมาณนี้ก็มนุษย์ก็ยังสามารถที่จะ action กันได้ action กันได้
อืม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ครับนี่แหละก็ใช้ risk reward ratio นะครับในการที่จะใช้เขาเรียกว่า เหตุผลมากกว่าอารมณ์
อืม
ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ครับ
อืม
ถ้าเราแค่รู้สึกว่าเราประเมินราคาหุ้นแล้วเราก็แค่ลงรู้สึกอะไรขึ้นรู้สึกอะไรถ้าอย่างเงี้ยเราใช้อารมณ์มากเกินไป
อืม
ครับ อาจจะต้องใช้เหตุผลมากขึ้นครับประมาณนี้
โอเค
ครับ
อ่ะ โอเคครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับคำ